กี่ปีบอลไทยไปบอลโลกครับ
นี่ถามเยอะไปแล้ว ไหนบอกถามแค่คำเดียว
ประโยคประโยคเดียวประโยคเดียว
ตอบยากตอบยากก็ครั้งนี้แหละครั้งนี้ก็คงแบบพยายามทุกๆครั้งดีกว่า
ตอบยากนะ ครั้งนี้นะ
ไอ้
แกล้งแกล้งแกล้ง ไม่ไม่ใช่กบอันนี้อื่นไม่ใช่กบ เจตนาทิพย์ไปทีมงานมากครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเจครับสวัสดีพี่ๆครับโอ้เนี่ยมาถึงเรื่องที่ขออนุญาตเหมือนซอเบเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ซอยจุคำว่าซอยจุก็คือซอย
เงียบ
ไม่ใช่ซอยเบาๆ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อส่วนง่ามดากของเนื้อวัวนะครับ บริเวณนี้เวลามันเดินมากๆเนี่ยมันมันจะน้อยมันพอมันมันน้อยเสร็จนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้ยโดนเลย
ปลุกเซลล์ปลุกเซลล์ครับ
อันนี้หันมา
อันนี้
ส่งมาช้าดิจะส่งเร็วไป
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ส่งไปไปไม่ได้เตรียมมาด้วยอันนี้
โอเคเดี๋ยวไว้เราไปเตรียมมันก่อน
ครับเขาเรียกว่าคาเวียร์อีสาน
ไอ้เจลบ เจลบอะไรกันตมอึ้ง
อ่าขอร้องหน่อยแล้วกันขอร้องหน่อย
นี่ พี่มุ้ย เอา ผิดถ้วยถ้วยนี้ถ้วยถ้วยนี้ครับพี่มุ้ย เลยถ้วยไปเอามูลนิธิ อึ่งอ่างครั้งแรกครับคุณเจครับ
เอาเอาเนี่ยเสียวชิบหายเลย
อึ่งอ่าง ฮึบ
โดดได้ยัง
ไม่ไม่ใช่กบอันนี้อึ่งไม่ใช่กบ
เอาตรงนะ
อร่อยแต่ว่าถามว่ากินอีกไหม
มาแล้วล่ะ ไม่ได้ไม่ไหวเลยอร่อยอร่อย
มันไหมมันไหม
ผมมันมากเอา
พี่มุ้ยอีสานบอกครับนี่ครับ
โอ้เต็มเลย
คนอีสานบอกคนไหนครับ คุณบ้านไหนครับ
คนขอนครับ
คนขอน
เอาไม่เล่นนะ
คนคอน นครนคร
ขอนแก่นครับ
คนคนที่ไหนครับ คนคอน คนคอนขอนแก่น ก่อนสิ
ผมก็คนคอนนะ
คนคอนนครพนม
คอนทม
ไอ้คนนี้ก็คนคอนเหรอ คนไหนเนี่ย คอนพนม
คอนตะวันก็ได้ โอ้
ผมขอถามจะคำไหมอีกอีกกี่ปีบอลไทยไปบอลโลกครับ
คำไหน นี่ถามเยอะไปแล้ว ไหนบอกถามแค่คำเดียว
ประโยคประโยคเดียวประโยคเดียว
มันก็ต้องมายุคพวกเราเนี่ยแหละ
ยุคพวกเรานะครับ
ครับ อาจจะตายก่อน ยอก
เดี๋ยว
พี่มุ้ยพี่มุ้ย
กี่ปีครับอีกกี่ปีครับบอลไทยไปบอลโลก
แต่ อีกสามพี่มุ้ยเล่นมุกไปยิงอีกกี่ปี
ใจเย็นใจเย็นค่อยพูดตอบยากตอบยากก็ครั้งนี้แหละครั้งนี้ก็คงแบบพยายามทุกๆครั้งดีกว่า
ตอบยากนะ ครั้งนี้นะ
เออ
มันบอกไม่ได้หรอกว่าแบบจะเป็นครั้งไหนแต่ก็
ถามว่าจะเลิกเมื่อไหร่อันเนี้ยเขาก็อาจจะตอบได้
เออตอบง่ายกว่าอีกอะ ค่าใช้จ่ายจะจ่ายนะ
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็
ก็คือจ่ายกันเอง
เราจะบอกว่าพี่จะเลี้ยงอยู่แล้วไม่น่าไม่น่าแซงเลย
ไม่เอาไม่เอา